สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ยุบพรรคยันน้อยไปนักวิชาการประเมินพรรคก้าวไกลอาจถูกเล่นงานถึงขั้นตัดสิทธิ์ทางการเมืองสสทั้งหมดของพรรคพวงทอง ภัควัฒน์พันธ์ คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์เฟซบุ๊กมีเนื้อหาว่าพรรคก้าวไกลไม่ใช่แค่ไม่ได้ร่วมรัฐบาล ขอมองข้ามช็อตไปสำหรับก้าวไกลว่าอาจไม่ใช่แค่ถูกยุบพรรคแต่สสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนของก้าวไกลอาจถูกตัดสิทธิ์ด้วย ความพยายามขัดขวางไม่ให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลปรากฏขึ้นทันทีหลังการเลือกตั้งทั้งกลวิธีนอกสภาและในสภาแต่ครั้งนี้ฝ่ายอำมาตย์จะไปไกลถึงขั้นไม่ให้คนกลุ่มนี้ได้มีพื้นที่ในรัฐสภาอีกต่อไปไม่ว่าจะไปในฐานะรัฐบาลหรือฝ่ายค้านไม่ใช่แค่ยุบพรรคกรณีนี้น่าเป็นห่วงที่สุดของพรรคก้าวไกลอาจไม่ใช่กรณีหุ้น ไอทีวี ของคุณพิธาแต่คือกรณีที่อดีตพุทธอิสระร้องเรียนต่อศาลรัฐธรรมนูญว่านโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของก้าวไกลเข้าข่ายความพยายามล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่ซึ่งหลายฝ่ายมองว่ามีความเป็นไปได้สูงมากว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินว่าผิดจริงหากดูแนวทางการตัดสินที่ผ่านมาในกรณีข้อเสนอ สิบ ข้อให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และกลุ่มชุมนุมเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีเรื่องการยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วยว่ามีเจตนาล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็จะยิ่งที่ให้ความกังวลข้อนี้มีน้ำหนักมากขึ้นหากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติว่าก้าวไกลผิดจริง กกต.ก็จะรับลูกต่อด้วยการยื่นให้ยุบพรรคและอาจจะมีข้อเสนอเพิ่มให้ตัดสิทธิทางการเมืองของสสทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนด้วยเหตุผลว่าบุคคลเหล่านี้ล้วนเห็นด้วยและนโยบายมาตั้งแต่ช่วงการหาเสียงเลือกตั้งพูดอีกอย่างคือเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับนโยบายนี้จึงมีความผิดเช่นกันอะไรคือเหตุผลที่เครือข่ายอำมาตย์ต้องใช้ยาแรงกับก้าวไกลก็เพราะสี่ปีที่ผ่านมาก้าวไกลได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแม้ว่าพรรคอนาคตใหม่ได้ถูกยุบพรรคกรรมการบริหารถูกสิทธิ์แม้ว่าพรรคจะถูกอภินิหารคะแนนเขย่งของกกต.แม้ว่าจะถูกงูเห่ากินกล้วยจนเหลือสสเพียง ห้าสิบสาม คนแต่พวกเขาก็สามารถใช้เวทีรัฐสภาสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายอำมาตย์อภิปรายเรื่องงบสถาบันกษัตริย์อภิปรายเรื่องตั๋วช้างในวงการตำรวจและอำนาจที่มองไม่เห็นอภิปรายสารพัดเรื่องเกี่ยวกับกองทัพกอรมนอภิปรายเรื่องการจับกุมเยาวชนกับมาตรา หนึ่ง ร้อยสิบสอง เป็นต้น ก้าวไกลทำให้ประชาชนเห็นว่าปัญหาของประเทศนี้เป็นปัญหาระดับโครงสร้าง ไม่ใช่เรื่องของผู้นำไม่กี่คน ทำให้ประชาชนมีความหวังกับแนวทางรัฐสภาการเลือกตั้งมากขึ้น และทำให้พรรคได้รับการสนับสนุนจากประชาชนอย่างคาดไม่ถึง ฝ่ายอำมาตย์เห็นแล้วว่ากำลังแค่การยุบพรรคไม่สามารถหยุดยั้งก้าวไกลได้ดังเช่นที่ผ่านมาทั้งนี้ตั้งแต่รัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาฝ่ายอำมาตย์ใช้สารพัดพิธีเพื่อเล่นงานพรรคการเมืองของฝ่ายทักษิณจนอ่อนเปลี้ย จนพวกเขาจำต้องสยบยอมไม่แตะต้องกลไกอำนาจของฝ่ายอำมาตย์ไม่ใช่เรื่องเหล่านี้ไว้ในนโยบายหาเสียงของตนไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์กองทัพศาลองค์กรไม่อิสระทั้งหลายพวกเขาเขียนรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อทำให้กลไกรัฐสภาและการเลือกตั้งไม่สามารถสะท้อนความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริงอีกต่อไปทำให้การเลือกตั้งเป็นเพียงพิธีกรรมเป็นเพียงเครื่องทรงเป็นเพียงเครื่องทรงอันสง่างามของระบบอำมาตย์เท่านั้นเลี้ยงพรรคการเมืองเลวทำลายพรรคการเมืองดีข่มขู่ด้วยการยุบพรรคตัดสิทธิ์นักการเมืองพวกเขาทำแบบนี้กับพรรคอนาคตใหม่และก็หวังว่าคนของพรรคนี้จะรู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวก้มหัวให้กับตนแต่กลับกลายเป็นตรงกันข้ามพรรคก้าวไกลได้ประกาศว่าพวกเขาเตรียมตัวกับเรื่องนี้มาตลอดหากถูกยุบพรรคพวกเขาก็มีคนที่พร้อมจะก้าวเข้ามารับภารกิจต่อส่วนกรรมการบริหารพรรคชุดเก่าก็สามารถหันไปทำงานผ่านกลุ่มก้าวหน้าหนุนเสริมพรรคได้อีกฉะนั้นพวกเขาจะปล่อยให้ก้าวไกลอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนเป็นฝ่ายค้านที่ทรงพลังต่อไปอีกไม่ได้แล้วนี่คือสำหรับก้าวไกลและประชาชน อย่าคิดว่าฝ่ายอำมาตย์จะไม่กล้าทำหนทางต่อสู้ของพวกเขาเขาเหลือไม่มากแล้วและพวกเขาไม่สนใจเรื่องความชอบธรรมมานานแล้วขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ